เข้าใกล้หน่อยก็ได้
ตะวันยืดเส้นก่อนนะ
มันจะได้ต่อยโดนอยู่นะพร้อมไหม อ้าวพร้อม เฮ้ยหนึ่ง สองเฮ้ยถอย ไม่น้องเบขยับขาได้แต่อย่าถอยหลังขยับต่อยได้แต่ครูมาศเนี่ยจะไม่ถอยครูมาศจะยืนอยู่กับที่น้องเบเดินต่อยมาได้อยู่ อาจับเวลายังเบเอ น้องเบก้าวได้แต่ครูมาศเนี่ยจะไม่ก้าวถอย นะสองนาทีนะอ่าพร้อมยังจับ สอง สาม โดนนิดหนึ่งครูมาศก็ให้แล้ว เอา อุ้ยสามสี่ สี่แล้ว
แล้วปั๊มบนเนี่ยมือเนี่ยโย
อุ้ยสามสี่ สี่แล้ว
เดี๋ยวแขนนั่งขึ้นแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ครูมาศยืนโยกหน้าน้ำหนักอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าน้ำหนักไปหลังมันไปไหนไม่ได้ ไม่ต้องไปโดนถ้าเราโยกสายตาดี ครูมาต่อยครูมาไม่บอกนะต่อยหมัดไหน ฮึบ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 ตามองด้วยตามองด้วย อย่าถอยหลัง ตามองด้วยอืมตามองด้วย เฮ้ยมัวดีว่ามัวดีว่าน้องเบกลัวโดนใช่ไหม น้องเบต้องดูครูมาดูครูมาต่อยยังไงไม่ใช่น้องเบจ้องหลบอย่างเดียวน้องเบไม่รู้ครูมาออกไปไหน
น้องเมย์สวนได้นะ
อืม อืมสวนได้เอานะพร้อมนะน้ำหนักจะไปหลัง ฮึบฮึบฮึบ นะใหม่นะยืนใกล้ๆไม่ต้องไปกลัวโดนครูมาไม่ได้ต่อยแรง ทิ้งน้ำหนักให้ดีน้ำหนักไปข้างหน้าไปแล้วฮึบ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 ตามองด้วยตามอง อืมตามองไปด้วย ฮึบ ฮึบฮึบ ครูมาผลักน้องเบย์ล้มละ
อ่า
ไปพักก่อนครูมาเลยพักก่อน
ยังไม่ออกอาวุธเลยอ่ะ
หัดให้หลบก่อน เห็นไหมน้องเบย์ยืนแค่ครูมาผลักน้องเบย์ก็ล้มแล้วเพราะน้ำหนักน้องเบย์อยู่ข้างหลังหมดเลยอ่ะ ยกนึงกี่ยกนึงหลบมาถึงยกนะ
ใช้หมัดใช้เท้าแลกเอาเงินตรา ชีวิตเด็กน้อยบ้านนาไม่ได้เกิดมาอยู่บนกองทอง มีกินมีอยู่จากเลือดนักสู้จนได้อิ่มท้อง ได้จุนเจือญาติพี่น้องเป็นทุนสำรองให้พอเลี้ยงกาย หมัดเท้าเข่าศอกทุกดอกออกไป สายเลือดนักสู้มวยไทยเต็มกายใจ ไม่สูญสลาย ดูเดือดโชกโชนแต่ยังอ่อนโยนแบบลูกผู้ชาย ชาติเสือไม่เคยสิ้นลาย ชาติชายต้องนักมวยไทย จะลบนิยาม ในวันที่เราเลิกลา กับคำที่ว่ามาลาเนื้อไม่เหลืออะไร จะสร้างคุณค่าจากปริญญาบนผืนผ้าใบ เอาศิลปะมวยไทยสร้างความยิ่งใหญ่ให้โลกรับรู้ ใช้หมัดใช้เท้านี่สร้างตำนาน ให้โลกยกย่องกล่าวขานให้ตราบนานในการต่อสู้ เราคือมวยไทยทุ่มทั้งใจยกย่องเชิดชู หมัดเท้าเข้าศอกคือครู เป็นปริญญาบนพื้นผ้าใบ